กี้ที่ว่าอ๋อสะสมแก่ใจอ่าบอกว่าเป็นการทำลายตัวเก่า
เพราะว่าสะสมแก่ใจตรงนี้แล้ว
อะไรอากงแก้แก้แก้ยังไงฮะ
แก้ว่าถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราซ้ำเติมคน
ตัวตัวเก่า
ตัวเก่า
อ่า
เราจะไม่สำนึกผิดแล้วเราแก้ไขนะ
อ่าใช่ละละตีเราพูด
ถ้าเราเราแก้ไขเราแก้ไขไม่ได้ซ้ำเติมตัวเก่ากรรมมันดีขึ้น
กัน อืม
ใช่ใช่หรือเปล่า
อ๋ออันนี้เขาบอกได้ว่าซ้ำเติมตัวเก่าเพียงแต่บอกว่าเขาบอกว่าเขาผิดละเขาเขาผิดเขาถึงจะ
เราเราผิดเรายอมรับผิดแล้วยอมแก้ไขนี่แก้
แก้ไขแต่เขาอัน
พอเราแก้ไขแล้วอะไรจะดีขึ้น
อ่าตัวเขาอ่ะอ่าตัวเขามาขาดแคลนสันติจะมีขึ้นอ่ะ
ผลใช่ไหม ผล เออใช่ไหมผลผลผลจะดีขึ้นใช่ไหม
นะครับ
อ่ะแล้วต้องซ้ำเติมตัวเก่าหน่อยถ้าซ้ำเติมตัวเก่าตัวเองต้องแย่ลงไปเรื่อยๆดิ
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์เลยที่จะดีขึ้นอย่างนี้ถึงก็เดี๋ยวว่าซ้ำเติม
อ๋อ
ถ้าซ้ำเติมคือไม่ยอมรับความผิดนั่นแหละคือซ้ำเติมตัวเองตลอด
อืมอ๋อเขาสะสมแก่
คนคนไม่ยอมรับตัวเองผิดเนี่ยจะซ้ำเติมตัวเองพอซ้ำเติมตัวเองก็คืออะไรคุณไม่ได้แก้คุณก็ต้องรับกรรมตรงนี้อยู่ตลอดเลย
อืม อืม
ไม่มีทางที่เอาสิ
นี่อากงครับ
ใช่ไหมมึงมึงคิดง่ายๆสมมติเราซ้ำเติมนี่ก็คือเราเราเราจะต้องผิดตลอดคือคือเราต้องทุกข์ตลอดอ่ะ
ถ้า อืม ทุกตลอดนี่นะ
ไม่มีทางได้แก้ใช่ไหมแต่ที่เราไม่ซ้ำเติมเพราะว่าเราทำตามเราผิดแล้วเราแก้แก้แล้วกลายเป็นผลดีใช่ไหม
อ่า บอกว่าเราผิดนี่เพราะอะไร อ่า
แล้วเราดีขึ้นอ่ะตรงไหนซ้ำเติมอ่ะ
อ่าแล้วอ่าอ่าอันอันนี้อันนี้อ่าครับ
อ่ะเราดีขึ้นใช่ไหมเราดีขึ้นแล้วซ้ำเติมไหม
ครับอันนี้กรณีที่หนึ่งนะอ่าอากงโอเคอันนี้ยอมรับ
โอเคยอมรับนะ
ต่อไปกรณีที่สองหมายความว่า
เอาว่ามา
เขาโดนเขาทำเยอะแยะเนี่ยแล้วแล้วเขามายอมรับที่เขาทำเยอะแยะแล้วเนี่ย
ก็ถึงก็ถึงบอกว่าเขาทำเราเยอะแยะแล้วมึงคิดหรือเปล่าเมื่อก่อนเราทำเขาว่าคุณเชื่อในกฎแห่งกรรมไหมล่ะ
อ่า เราทำเขาอย่างนี้นะ แล้วถ้าถ้าถ้าคิดอย่างนี้เป็นการซ้ำเติมไหมอ่ะอะไรเงี้ยอากง
เดี๋ยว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 คุณคุณเชื่อในกฎแห่งกรรมไหม
อ่าเชื่อในกฎแห่งกรรมครับ
อ่าเชื่อในกฎแห่งกรรมทำไมเราถูกทำเยอะแยะล่ะ
อืม
อ้าวตอบหน่อย
ก็เพราะว่าเขาเคย
ก็มีเหตุไม่ใช่
อ่าครับเคยมีเหตุไปก่อน
แล้วเรายอมรับว่าไม่มีเหตุ
อืมก็ต้องยอมรับว่า
ก็ต้องมึงยอมรับมีเหตุว่าเราทำแล้วจบไหมให้จบแล้วเราแก้ไขเราไม่ทำแล้วเราไม่อาฆาตการเรานั่นเราสันติแล้วเราแก้ไขอ่ะเราแก้ไขก็คือสร้างเหตุดีใหม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราผลอ่ะ
ผลก็จะต้องใหม่
แล้วเราตรงไหนซ้ำเติมอ่ะ
อืม
ถ้าซ้ำเติมเราต้องแย่ลงดิ
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ ซ้ำเติมต้องแย่ลงครับแล้วอากงผมอยากรู้ว่าเขามองมุมมองยังไงถึงว่าเป็นการซ้ำเติมตัวเอง
อ่า ไม่เพราะว่าเขาถูกบังอ่ะ
อ่าตัวตัวในบางครับ
บังว่า ประนามตัวเองอ่ะ
อ๋อว่าอันนี้คือกับปะนะอ๋อเพราะมันสะสมแก้
ว่าสะสม เออเออ
แก้แก้ใจหรือว่านั่นเนาะอ๋อ
เออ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  เออว่าประนามตัวเองแต่เราประนามตัวเองแล้วเราสำนึกเราแก้นี่เราไม่ใช่ว่า
อืม
เรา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 ประนามตัวเองแล้วจมปัก มันคนละเรื่องนะ
อ่าประนามตัวเองและจมปากกับประนามประนามตัวเองและแก้
แล้วจมปัก ตัวเองแล้วแก้ก็คือเราได้ผลดีขึ้นมาแต่เองประนามแล้วจมปักคุณมีแต่ทุกข์ลงเนี่ย
อืม อืมอากงใช้คำว่าประนามเลยเหรออากง
ประนามนี่ประนามตัวเอง
ครับ
เนี่ยตัวนี้มันหลอกให้คนไม่ยอมเนี่ย
อืมว่าเขาถูกกระทำเนี่ยสะสม
เออแล้วไม่ยอมนี่นี่นี่ตลอดเลยอีไม่ยอม
อ๋อ อ๋อโอเคก็ได้มุมมอง
อ่าอีไม่ยอมอ่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะจะทำให้ยอมอ่ะคุณต้องยอมกฎแห่งกรรมตัวนี้ ถ้ายอมกฎแห่งกรรมปั๊บเนี่ยตัวนี้เองถึงจะยอมยอมมึงถึงจะยอมแก้เรายอมแก้แล้วผลมันดีไหมล่ะ
ครับ
แต่แม่พอมึงยอมแก้มึงสร้างเหตุดีผลเปลี่ยนใหม่ดีมึงดีขึ้นอ่ะตรงไหนซ้ำเติมตัวเอง
อืมครับ
มึงลองถามหน่อยถ้าซ้ำเติมตัวเองก็คือว่าตัวเองอ่ะมันต้องทุกข์ลงเรื่อยๆสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจะไปต่อเขา ครับ อืม
ใช่ไหมคุณเอาแต่จองเวรแล้วมันทุกข์เวรมันมันจะทุกข์ลงไปเรื่อยๆไหม
อืมไม่ครับ
ไม่ไม่มึงจองเวรแต่มันไม่ไม่โอ้โหมันทุกข์ตลอด
อ๋อถ้าจองเวรทุกข์อะครับอ่าสร้างสร้างภพสร้างชาติข้ามภพข้ามชาติเลยอ๋อ
โอ้โห ตลอดถามมันสิ
อ๋อ
ทุกเรื่อย
อ๋อโอเคแต่ก็ดีอะเออเขาพบบทอีแล้วเขาทำมือเขาอ่า
อันนี้คนละอีกที่มาเราจะอธิบายเพิ่มเติมให้เขาได้
อ่าเพิ่มเติมเขาก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งเลย
โอ้โหตรงนี้เนี่ยเนี่ยสำคัญมากเลยคนเวนี้คนหลงตัวนี้พลาดดูตรงนี้อยู่เรื่อย
อืมว่าซ้ำอืม
แล้วเลยไม่ยอมกัน ไม่ยอมมึงต้องยอมก่อนกูต้องทำมึงคืนก่อน
อืม
ถึงจะยุติธรรมอ่ะ
ครับ
ที่ที่กูอธิบายให้
อืมโอเค
ไอ้ปิติอ่ะ
อ่าครับ
ไม่เมื่อก่อนไม่ยอมไอ้บอกว่าไม่ยุติธรรม
อืม
ว่าบอกยุติธรรมคือยุติของธรรม
ถ้าเอางี้เราจะเสียเปรียบไหมเพราะเราเป็นคนยุติ
ก็เสียเปรียบมึงในหลวงว่าเสียเปรียบแล้วคือกำไรอ่ะ
อ๋อเสียเปรียบแต่ว่าอ้อมองข้างหน้าอ่า
แต่เราเสียเปรียบใช่ไหมเราเสียเปรียบนะ
ครับ
โอเคนะนะเราเสียเปรียบนะ
ครับ
นะเสียเปรียบแล้วเราหนึ่งสอง แล้วกลับขึ้นไหม
ครับกับว่าภูมิเขาขึ้นอ่ะ
พุ่มพุ่มพุ่มขึ้นแล้วคืออะไรล่ะ
อ๋อความเจริญความมงคลอย่างขึ้นเนาะอืมเอายอมยอมอ่ายอมเสียเปรียบตรงนี้แต่ว่าความเจริญผมอืม
เห็นไหมในหลวงบอกว่า ยอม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 ขาดทุนเพื่อกำไร
ขาดทุนแต่สร้างได้ อืม ให้เราหมั่นสำนึกผิดอ่ะเป็นการตอกย้ำตัวเก่าไหมว่าอ่ากง
โอ้ เดี๋ยวเหมือนกันเลย
เหมือนเหมือนกันว่าเออ
เดี๋ยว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 เองฟังฟังฟัง
ซ้ำเติมตัวเก่าอ่ะเออ อืม
เองพูดมา
อ่ามาสำนึกผิด
มึงมึงมึงพูดมาให้เราสำนึกผิดเราสำนึกเดี๋ยวเดี๋ยวเราสำนึกผิดเพื่อ
อ่าครับ อ่าสำนึกผิด แก้ไขอ่ะ
แก้ไข
เพื่อแก้ไขใช่ไหม
อ่า
เราแก้ไขแล้วเราจะสำนึกผิดอะไรกันมันไม่มีแล้ว
อ๋อ อ๋ออากง
มันจบไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสำนึกผิดที่เราทำผิดอ่ะอ่าเนี่ยเนี่ยไปเป็นการจมปัดไหม
ก็มาสำนึกผิดเราทำมาสำนึกผิดว่าเราทำผิดแล้วคุณแก้ไหม
อ่า อ่าใช่ อ่าเราแก้
พอแก้แล้วตรงนั้นมีผิดที่ไหนแล้วมันอโหสิกันแล้วนี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า
ตรงไหนก็ผิดอีก
แม้แม้เอา
แล้วไปสำนึกทำไมอ่ะ
แม้ว่าเอาโหสิแล้วเราก็
แล้วไปสำนึกทำไมคุณจะมาสำนึกว่ามึงแก้หรือเปล่า
อืมเขาสำนึกผิด
คุณสำนึกแล้วมึงแก้หรือเปล่า
อ๋อเราเราสำนึกแก้อ่ะแก้ละ
เอ้าในเมื่อแก้คุณจะไม่จำที่แก้มึงไปจำที่สำนึกทำไมทำเหี้ยทำไมมันคนละขั้นตอนไปแล้ว
อืมอ๋อเขาเขาขึ้น
อ่ะถูกเปล่าสำนึกเพื่อให้เราแก้พอเราแก้แล้วไม่ต้องไปสำนึกแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดแล้วไปสำนึกอะไรอ่ะ
อืมแก้แล้ว อืม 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 แต่ว่ามิ
ไม่อ้วนบอกพวกนี้บ้องตื้นเนี่ยมันตอบไม่เป็นมาเจอกูเดี๋ยวกูตอบทีเดียวชัดเจน
ครับ อ่ากงครับ
พวกนี้นะกูไม่มึงไม่ต้องหัวเราะนะ กูตอบนะมึงรู้เปล่าว่าเส้นผมบางภูเขาทั้งนั้นนะ
อืม
เนี่ยมึงจริงแบบมึงลองคิดดิ มึงสำนึกผิดใช่ไหมเพราะมึงผิดจึงสำนึกใช่ไหม
อ๋อใช่ ใช่
โอเค ในเมื่อมึงสำนึกผิดแล้วยอมแก้แล้วตรงไหนอโหสิกันแล้วมีผิดตรงไหน
เรียบร้อยละ
มึงเรียบร้อยแล้วแล้วไม่สำนึกทำเหี้ยอะไรมึงก็มา
อืม
ก็ไปทำเออ
ดูไอ้ที่มันผลหนึ่ง
เออ
อ่า
ดีกว่า
เออ
ตีตีอ่าตีว่าเขาเขา
แก้ไขไหม
อ่าแล้วแก้ไขแล้วเราผลมันดีอ่ะเอาไว้
เขาไปตั้งปณิธานแก้
เรามา
ว่าแก้ไขแล้วดีเรามาจำไอ้ตรงผลนี่ไม่ไม่ดีกว่า
เรามาต่อต่อที่ดีนี่ดีกว่าเออ
คุณจะไปนั่นแล้วตรงไหนอ่ะตรงไหนที่จมปักตรงไหนที่ทำทำลายตัวเองตรงไหนที่ซ้ำเติมตัวเองมัน
ไม่ม
ไม่มี
ไม่มี
ี ก็มึง
ถ้าคุณไม่ยอมแก้แล้วคุณผิด
มีเออ
มีทันที
ถ้าผมยอมแก้นี่
คนเรามึงไม่สำนึกผิดเนี่ย แล้วคุณไม่สำนึกผิดแล้วคุณจะมีแก้อะไรล่ะ
อืม
อืม
คุณต้องสำนึกผิดถึงแก้ถูกใช่ไหมว่าคืออะไรใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ป่ะใช่ป่ะว่าเราผิดตรงไหนตรงไหนเราแก้ใช่ไหมถึงจะถูกใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่มึงไม่สำนึกผิดแล้วไปแก้กูบอกอยู่เรื่อยกูบอกมึงไม่สำนึกผิดคุณแก้ไม่ได้หรอก
อืมอืมค่ะ
อืมเราต้องยอมรับผิดแล้วก็สำนึก
ต้องยอมรับผิดมันถึงยอมแก้
สำนึกผิด
อีถึงแก้ถูกจุดเอา
ค่ะ ค่ะ
พอแก้ถูกจุดแล้วผลมันถึงจะเปลี่ยนจริงใช่ไหม
ใช่
ผลเปลี่ยนจริงแล้วแล้วแล้วคุณคุณคุณตรงไหนตอกย้ำมันไม่มีแล้วนี่
เออคำควรอะไร มีแต่ไปดูแลอันตีดีขึ้นนั่นน่ะ
มันมีแต่ทุกข์มีแต่สุขขึ้นน่ะสุขขึ้นแล้วทำมึงไปไปทุกข์ลงทำไมอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่คนเข้าใจผิดตรงนี้รู้เปล่าคนถึงจมปักอยู่เรื่อย ไอ้จมปักอ่ะไอ้หลงอ่ะหลงอ่ะว่า เนี่ยเนี่ยหลงอ่ะ
อืม
ขอเอาทีไหมขอเอาทีไหม
<chuckles> ขอเอาที
อืม
เออมาขอเอาที
อะไร มันไม่ได้มึง มันมันมันเข้าใจผิดอะว่าเหมือนกับว่า เราแพ้เราซ้ำเติมตัวเองอ่ะเราทำลายตัวเองอ่ะมันมีแต่คำพวกนี้ทั้งนั้นเลย แล้วคำว่ายอมจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ในเมื่อเราถูกทำร้ายอยู่เรื่อย
ไม่มีทางเลยคุณโอ้โห คุณคิดอย่างนั้นนะไม่มีทางเลย
อืม
ใช่ไหมมันสุดโต่งแล้วมันปรปักษ์
ๆอืม
นะ
นอกจากเขายอมสำนึกก่อน
คุณต้องยอมถอยหนึ่งก้าวก่อนว่าคุณต้อง
ยอมสำนึก
ต้องยอมเชื่อในกฎแห่งกรรม
อืม
ก่อนว่า
ทำเหตุเช่นใดมีผลเช่นนั้น
อ่าต้องยอมเชื่อก่อน ต้นต้นเอาใครก็ไม่รู้แล้วเอาแต่เราต้องยอมเชื่อในกฎแห่งกรรมตรงนี้
เออมาทำสำนึก ถ้ามาทำไว้มันตึงมันจะมีแบบอี
อืมเราต้องเชื่อในกฎแห่งกรรมก่อนพอเราเชื่อในกฎแห่งกรรมเราก็จะยอมถอยได้
มีคนมา
ใช่พอเรายอมถอยแล้วเราแก้ไขใหม่สิ่งนั้นมันมันจบมาแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมมันเคลียร์
อืม
เคลียร์แล้วเรา ผล เราทำเหตุใหม่ไหมดีใช่ไหมผล
ค่ะค่ะ ดี
ดี
อ่ะแล้วตรงไหนอ่ะตรงไหนเราจมปักตรงไหนเราซ้ำเติมตัวเอง
ไม่มี มัน
อืม
ตรงไหนเราขาดทุน
ก็ต้องดีขึ้น
อืม
ไม่มีไอ้เจ๊ มึงสิไม่แก้เนี่ยมันขาดทุนทุกวันอ่ะ
อืม
มันลึกลงไปทุกวันอ่ะ
เนาะ มันอากงเคยเปรียบ
แย่ลึกแล้วทำร้ายคนอื่นเห็นไหม
อืม
มึงไม่ยอมแก้ลึกแล้วยังทำร้ายลูกทำร้ายนู่นทำร้ายนี่
อากงเปรียบเทียบอย่างนี้ว่ามันเหมือนการขุดหลุมสมมติว่าเราแค้นหนึ่งทีก็ขุดลงไปอีกขุดลงไปอีกก็คือเราอยู่ตรงนั้นมันก็ลึกเข้าไปลึกเข้าไปทีนี้มันขึ้นมายากแล้วอากงคือ
มันไม่ใช่ขึ้นยากอย่างเดียวต่อให้มีเชือกในเมื่อมึงไม่มีความคิดนี่อีไม่ยอมปีนขึ้นมาหรอก
อืมเชือกก็ไม่มีความสำคัญอะไร
อีอีไม่ยอมปีนขึ้นมาแล้วไม่บอกว่ามึงถึงบอกว่าเหมือนกับเทวทัตแก้ยังไงก็ไม่ได้อ่ะ
อืมเพราะไม่ยอม
อีไม่ยอมขึ้นมาเพราะว่าอีไปตัวโมหะ
อืมลง
อ๋อ
ตัวสำคัญตนผิด
ต่อไปฮะ
ตัวหลงอ่ะ อีหลงตัวเองแล้วสำคัญตนผิดพออีหลงตัวเองอีคิดว่าตัวเองจะไปแทนพุทธเจ้าแล้วดูดิ
อ๋อเป็นแถวปุ้นไปละ
ที่ที่ที่อ่าบอกว่าคุณอ่ะคุณควรจะสละได้แล้วแล้วให้อีดูแลศาสนาต่อไป
อืม เออเออ
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วไม่เป็นการเอาทุกข์มาทับถมตนก็ลองทำดูแต่ธรรมที่ละพยาบาทได้คือการเจริญเมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตาสมาธิการคิดว่าสะสมกับตนนั้นบางทีก็คล้ายกับการนำทุกข์มาทับถมตนตน
อ่าผิดอีกแล้ว
เหมือนเติมความสะใจความพยาบาทเข้าไปอีก
โอ้โหโอ้โห
ไม่เหมือนการเจริญจิตใจให้เกิดความรักในเพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย
ผิดเลยผิดเลยผิดเลย ผิดเลยผิดเลย
อ่า อ่าอีกหนึ่งบรรทัดการเจริญเมตตานี้ให้ผลทันทีกับจิตใจผู้เจริญโดยไม่เป็นการนำทุกข์มาทับตนในข้ณะที่ไม่มีทุกข์
ผิดเลยผิดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณ โอ ผิดเลยผิดเลยผิดเลยคุณเจริญเมตตาเนี่ยคุณเจริญเมตตาให้ใคร
ยังไง ใช่ ให้กับผู้อื่นอ่ะทั้งตนเองและผู้อื่นมันแผ่ทั้งตนเองและแผ่ผู้อื่นอ่ะอ่ะอากงเมตตานะ
แล้วผู้เป็นเวรอ่ะ
อ่ะก็แผ่ด้วย
ผู้กรรมมาให้เขาไหม
อ่ะก็ก็ต้องแผ่
แล้วกูถามให้เขารับมึงไหมล่ะในเมื่อคุณไม่ยอมรับผิด
เขาเรา อ๋อ
มึงถามเขาดิ
อ๋อทำกันนะ
ถามว่าคุณแพ้ให้เขาแต่เขารับหรือเปล่า
อ๋อแผ่ให้ศัตรูเนี่ย
เขารับหรือเปล่าไม่ใช่ศัตรูกรรมคือเจ้ากรรมที่มึงทำเขาอ่ะ
รับเปล่านะ อืมเขาจะรับอ่ะ
มึงเคยไปตีกับบาลเขาอ่ะแล้วคุณไม่ยอมรับผิดอ่ะแล้วบอกว่าฉันแผ่เมตตาให้เธอเธอจะรับไหม
อืมคำพูดนี้
ถามเขาหน่อยสิ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
คำถามเดียวอ่ะอีเขาอื้อ
อืม
ไอ้พวกนี้มันเพาะมันพร่ำไปตามหนังสือ อ้าวกูถามแค่นี้มึงก็อื้อแล้วอ่ะ
ครับ
มึงก็ยังตอบกูไม่ได้เลย คุณคุณไม่ยอมรับผิดแล้วมีเหรอเขาจะมารับอะไรมึงอ่ะ
เขา อืมครับ อืม เพราะเขานึกว่าอันเตียอ่านี่มันเป็นพลังอาฆาต
คุณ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 จะแผ่ไปทั่วหมดมันไม่มีประโยชน์เท่ากับว่าคุณเคลียร์เจ้ากรรมหรือเปล่า
อืม อืม อืมครับ
ทำไมบางคนที่สร้างกุศลไปเยอะแต่ทำไมยังเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
คุณหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้คุณอย่าไม่นึกว่าคุณทำเยอะแล้วคุณก็จะชนะ
อืม
ชนะเจ้ากรรมได้
อืมอืม
อืม
เนี่ย
อ๋อที่แกชอบทำกุศลเยอะๆอ่ะ
ใช่ไหมมึงชอบคิดอย่างนี้
อืมอืม
มึงถึงไม่มีทางกูบอก สิ่งที่มึงทำมึงมึงคิดอย่างนี้สิ่งที่กุศลที่มึงทำมาเฝ้าหมด กูบอกมึงบางคนก็บอกว่าโอ้ยทำเยอะแต่คุณเฝ้า
เพราะคนอย่างนี้
คุณทำผิดขั้นตอนอ่ะ
อืม ผมว่านะตรงเนี้ยแม้
มึงลองคิดดูเดี๋ยวว่าจริงไหม
เอาก็
จริงค่ะ
กูทุบมึงอย่างนี้แล้วกูไม่ขอโทษอ่ะแล้วกูบอกว่าเอ้ยกูกูไม่ตามมึงนะกูเอาเอายี่สิบบาทให้มึง
ไม่ได้ไม่ได้
ว่าไง
ไม่ได้มันเจ็บอะ
อากงครับ
ต้องขอ
ไม่ใช่มันเจ็บแบบมึงอะยอมไหมล่ะ
เอ่อ
ไม่ยอม
กูไม่ได้แผ่เมตตาให้เลย
กรรม อืม
แล้วไม่ได้สอนให้แผ่เมตตาด้วยกูสอนให้ทำว่าอียอมรับผิด
อืม
อืม
คุณยอมรับผิดปั๊บเนี่ยเป็นการแผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อ่ะคุณไปลงดิคุณก็งงอีกละ
อืม
อืม
คุณไม่ยอมรับผิดเหรอแล้วบอกว่าแผ่เมตตาของเก๊
แล้วถ้าเรายอมรับผิดมันเป็นการแพ้
ยอมรับผิดอะมึงแผ่มันของจริงอะใช่หรือเปล่า
มันแพ้อะไรอ่ะยอมรับผิดแล้ว
แผ่เมตตา
มันไม่ตาตรงไหนอากง ยอมรับผิดขออากงแบบว่าอธิบายแบบเหตุผล
ฟังให้ดูนะ ฟังให้ดูนะ
ครับ
ค่ะ
คุณแผ่เมตตาคุณแผ่เมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่น คุณแผ่เมตตาแล้วคุณไม่ต้องเป็นคนจองเวร
ไม่ทำ ยังไม่ทำ
เขาไม่ต้องเป็นคนจองเวร
อืม
นี่ไม่แผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่เหรอ
อืม
ใช่หรือเปล่า
เขาบ่จองเว้นเขาก็บ่จองเว้น
เขาไม่จองเวรเขาไม่จองเวรสันติ
อ๋อ
ยิ่งใหญ่ไหมเมตตา
ยิ่งใหญ่
อืม
มึงเมตตาอะไรที่มันดีกว่าสันติ
อืม อืม
อัดไว้เปล่า
ครับ
ไปเปิด
ครับ
นี่กูบอกนะอย่างนี้กูลึกนะของจริงทั้งนั้นนะ
<laughs> จริง
เออรับรองว่าคุณหากูบอกว่าในโลกนี้หาฟังยากมากขึ้นเรื่อย
อืม อืม
อืม
จริงหรือเปล่าอ้าวมึงลองคิด
ครับ
จริง
มึงลองวิเคราะห์เลยเอาเลย
ครับโอเคครับอืม
นะ
อากงให้อธิบายแล้วเข้าใจ
ใช่ไหมการสำนึกผิดเนี่ยเป็นการแผ่เมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมหากุศล
อืม
มหากุศลเขาจะถามอยู่เรื่องอะไรคือมหากุศลไม่มี มี มหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสำนึกผิด
อืม
นี่แหละมหากุศลคุณไปสร้างอะไรมหากุศลน้อยกว่าการสำนึกผิด
แกก็เนี่ยแหละก็เลย
ถูกต้องเวนี้คุณจะเอาอย่างไหนคุณจะเอาให้เขาว่าประนามมึงคุณเหี้ยต่อไปหรือจะให้เอาความดีให้เห็นความดีของมึง
อืม ให้เห็นความดี
อ้าวมึงสำนึกผิดก่อนเด็
อ๋อตีวานี่อ๋อ
มึงสำนึกผิดนะมึงสำนึกผิดแก้เหตุใช่ไหม
อืมครับ
เหตุดี
ยอมได้ผลดี
ผลดี
คุณได้รับ
อืม
ผลดีแน่นอน
สิ่งดี
คุณไม่ต้องซ้ำเติมตัวเองคุณไม่ต้องมาเอ่อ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 เบียดเบียนตัวเองคุณไม่ต้องประนามไม่ต้องประชดตัวเองเห็นไหม
อืม อืม
อ่ะอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
ตะกี้เห็นไหมบอกว่าซ้ำเติมหรือว่าเวนี้ไอตัวอีซ้ำเติมตัวเองอยู่ตลอด
ครับเนี่ยผมก็เนี่ยซ้ำเติม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่แต่ผมต้องปล่อยอ่า
ใช่ใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะเด้งพวงใช่ป่ะ
ใช่ครับอากง
ฉะนั้นนะการสำนึกผิดเนี่ยเป็นสิ่งดีเลยที่จะทำให้ตัวเองไม่ซ้ำเติมตัวเองจริงไหม
อืมครับ
จริง
อืม
เนี่ยกูพูดเล่นเหรอไม่ใช่คุณพิสูจน์ได้
อืม
แล้วกูเหมือนบอกว่าการที่เนี่ยมึงสำนึกผิดเป็นมหากุศลที่สุดไม่เชื่อไปถาม พอคุณสำนึกผิดอ่ะคุณสร้างมหากุศลใช่ไหมคุณแก้กรรมได้เลยคุณขึ้นมาเลยอ่ะ
อื
คุณสร้างโบสถ์ยังไม่เร็วอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ไหม
เริ่มต้นนี่สำนึกก่อนไปให้สำนึกที่ว่าแกผิดอย่างที่พลาดมา
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
สำนึกต้องบอกนี่บอกคุณมีเหตุผลมันบอกแล้วอะทำไมคุณต้องโดนเอานะเพราะว่าคุณเมื่อก่อนไปเบียดเบียนความดีเขาอะ เขาทำดีแต่มึงก็เอาไปว่าของตัวเองอะ
อืม อืม
จริงไหม
ผมงงกับอากงว่า
อะไรที่มันกลัวที่น่ากลัวคือตัวเองทำแล้วยังไม่รู้ตัว
อืม
บอกไปเลย
ครับ
เมื่อก่อนไม่เบียดเบียนเอาความดีความชอบของคนอื่นอยู่เรื่อย
ครับ
เวนี้เราถึงถูกกระทำแล้วเป็นไงทุกข์ไหมถ้าเราทุกข์ทำไมไม่รีบสำนึกผิดเรายังมาประชดยังมาน้อยใจคุณแย่นะทำร้ายตัวเอง โอกาสคุณเหลืออีกพันปีหรือ
อืม
ไม่รีบแก้นะ เดี๋ยวหมดโอกาสนะ
อืม
อ่าเข้าใจยัง
ครับ
คุณนอตัวนี้ว่า
ครับ
รับรองเลยตื่น
แล้วอากงวิบากที่ว่าหลังหักหรืออะไรเนี่ยที่
อย่างเดียวกันนะคุณไปโกงหักหลังชาวบ้านแล้วเขาไม่มาหักหลังมึงได้ยังไง อาถูกป่ะ
ไม่เกี่ยวกับว่าไปตีงูตีอะไร
ตีตีงูมันของเล็กน้อยไอ้บ้า ไอ้ที่ตีหลังคนนี่หลังหักนี่
โอ้
หักหลังเขาไง
อ๋อข้างหลังเขา
โอ้ศัพท์นี้ยังไม่ได้ยินนะ
เออเออเออตีหลังหักคือหักหลังอ๋อ
ไอ้บ้า อ่ามึงไม่ใช่หักหลังเขาอ่ะมึงหักหลังเขาไหมทำไมเจ็บหลังบ่อย
เออหักละ ชาติที่แล้วไง
<laughs> อืม
ชาติที่แล้วเนี่ยโอ้โหคงจะเว้นกรรมเยอะโอ้
หักหลังเขาบ่อยมึงอะพระ
อืม
อะไรอะเป็นพระสนมที่มันหัก
พระสนม
อืม
หลังกันตลอด
อืม
ชีวิตไทยจะแบบ
มันลืมไปลืมไปว่าตัวเองอะทำอะไรบ้าง
ต่อสู้
ก็กูบอกแล้วถ้าลดแล้วอ่ะเขาอโหสิมึงอโหสิมันเกิดสันติ ถ้าสันติไม่ใช่มหากุศลเหรอมหามงคลมหากุศล
อืม ครับ อืม
ตรงไหนซ้ำเติมตัวเอง คุณมันย้ำมันมันมันย้ำคิดว่าตรงนี้เราผิดเราสมควรต้องแก้ มันตรงไหนอะที่มันผิดที่ไปซ้ำเติมตัวคุณน่ะคุณน่ะไม่รู้ว่าผิดแล้วไม่แก้นั่นน่ะ
อากงครับ
คุณซ้ำเติมตัวเองแล้ว แล้วคุณรู้ว่าผิดแล้วพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปจำยิ่งยิ่งยิ่งซ้ำเติมตัวเองอีก
อ่าอากงครับ ที่ว่าซ้ำเติมกับทับถมอันไหนมันหนักกว่ากัน
โอ้โห
พอเขาใช้คำว่าทับถมอะทับถมตัวเอง
มึงอะทับถมมันเบากว่าซ้ำเติม
ทำไมทับถมเบากว่าซ้ำเติม
ทับถมทับถมมันแค่ทับถมอะเอาไปเอาดินเอาอะไรไปโกยอะ
อ่าไปกบไปกบอืม
ใช่ไหม ซ้ำเติมคือไม่มีหยุดอะ
อ๋อซ้ำ
ตอกย้ำติ๊กติ๊กเลยมันตอกตะปูอะเนาะมาต้องตอกตอกแหม
แต่แต่ทับถมนี่คือหมายความว่าเอามา เอาปัญหาเอาอะไรมามาให้
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามึงทับถมมันมิดอ่ะ
ยังไง อืม
แต่นี่มัน
คำว่าซ้ำเติมคือต่อเข้าไปเออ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 โอ้
หนักไหม
หนัก
มันทำร้ายจิตใจอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่ต้องเข้าใจดิเราสำนึก ตรงนั้นเราตอกย้ำเพื่อให้เราเกิดสำนึกสำนึกแล้วเราแก้ไข มันสร้างเหตุดีอ่ะตรงไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ผลดียังไง คุณสร้างเหตุดีอ่ะใช่ไหมคุณไม่จองเวรเขาแล้วคุณไม่แค้นเขาคุณไม่โกรธเขาคุณไม่พยาบาทไม่ใช่ผลดีเหรอ
ดี
เนี่ยเอาแต่แผ่เมตตาแผ่ให้ใครก็ยังไม่รู้ ใช่ไหม แผ่ไปเรื่อยโอ้ยทำเป็นเท่ แต่ไอ้คนที่มึงทำผิดอะขอโทษเขาเปล่า งงไหม เหมือนอันนี้ไง มหากุศลเนี่ยมันช่วยเขาแก้กรรมอะไรเยอะแยะไปหมดแต่คนที่ทำผิดอะคุณไม่ขอโทษเขาแล้วกรรมตรงนั้นมันจะลดได้ไง
อืมไม่ได้
ไม่ได้นี่ ชัดเจนไหม
ครับ
เห็นยังอ่ะ คุณน่ะสำนึกในความผิดตรงนี้ คุณซ้ำเติมตรงไหน ใช่ไหมเราเติมเพื่อให้เราละ
อืม
เราเติมไม่ใช่เพื่อให้เราเพิ่ม ถูกเปล่าคำนี้สำคัญไหม
ครับ
เออเราเติมเพื่อให้รู้จักละ ไม่ใช่เติมแล้วเราไปเพิ่ม อย่างนั้นน่ะซ้ำเติม
อืม
ใช่ไหม
อืม
คนข้ามควรทั้งวันฉันผิดฉันผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้คุยมึงไม่ต้องข้ามควรละ
อืมไปแก้ไข
มึงผิดก็เริ่มผิดแล้วมึงก็รีบแก้ซะก็จบ
อืม
นั่นแหละข้ามควรละนั่นแหละ คุณซ้ำเติมแต่คุณยอมแก้นั่นแหละ ไม่ใช่ซ้ำเติม อันนั้นละ คนละเรื่อง ใช่ไหม มิจฉากับสัมมามันเป๊ะเลย